ถ้าไม่อยากจะปล่อยให้เซลล์เราต้องไปตายที่หน้างานนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องมีติดไม้ติดมือเซลล์ไปด้วยเลย นั่นคือเรื่องของสื่อการขายครับ หลายๆคนเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงที่ให้เซลล์ไปทำหน้าที่ในการที่ไปติดต่อพบปะลูกค้าแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของสื่อในการที่จะทำให้เขาติดมือไปนะครับ ไม่ครบนะครับ ไม่ได้หมายความว่าไม่มีนะครับ บางที่มีนะครับ แต่ไม่ครบนะครับ อย่างเช่น เรื่องของ PowerPoint ในการ present บริษัท หรือ present ในส่วนของสินค้าแต่ละชนิดแต่ละ เอส เค ยู นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของโบรชัวร์แผ่นพับนะครับ หรือตัวที่เป็นตัวที่เป็น Company Profile นะครับ เพื่อให้ลูกค้าเห็นในศักยภาพของบริษัทของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านต่างๆ หรือสิ่งใดต่างๆ ที่เขาต้องการนะครับ อีกอันนึงที่ไม่ควรพลาดเลยในสมัยนี้นะครับ คือเรื่องของวิดีโอที่จะสื่อสารให้เขาเห็นว่าบริษัทเราทำอะไร บริษัทเรามีศักยภาพอะไร หรือบริษัทเรามีความน่าเชื่อถือแค่ไหนนะครับ นี่ยังไม่รวมถึงวิดีโอเฉพาะสินค้าตัวที่เรานำเสนออีกด้วยนะครับ ว่าในสินค้าตัวนั้นน่ะมีฟีเจอร์หรือฟังก์ชันอะไรต่างๆ นานาที่เราจะต้องบอกเขานะครับ เพราะบางครั้งนะครับเซลล์เนี่ยโดยเฉพาะเซลล์ที่มาใหม่ๆนะครับ อาจจะยังรู้เรื่องของสินค้าตัวนั้นไม่ลึกและไม่ละเอียดพอนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเป็น pattern ให้เซลล์ในการที่จะต้องนำเสนอให้ได้ก็คือเรื่องของสื่อต่างๆที่อยู่ในมือของเขานะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วเขาจะ ปิดการขายได้ยากกว่าเดิมนะครับ หรือลูกค้าอาจจะเบนความสนใจไปยังบริษัทคู่แข่งที่เซลล์คนนั้นอาจจะดูมืออาชีพกว่า หรือดูมีสื่อในมือที่พร้อมที่จะนำเสนอเขาได้ดีกว่านะครับ
ถ้าผมรู้ว่าพลังของคลิปเนี่ยมันมันทำได้ขนาดนี้เนี่ยผมจะสต็อกเยอะกว่านี้อีกซึ่ง ตอนนี้ตอนนี้ลูกค้า จะสั่งซื้อทั้งหมดเนี่ยสี่ตัวเลย แต่ว่าผมมีแค่สองซึ่งก็ส่งจนหมดเกลี้ยง แล้วก็ล็อตใหม่ก็ต้องคอยครับ ลูกค้าเห็นคลิป แทนที่จะต้องใช้เวลาคิดนาน เขาก็สั่งซื้อในตอนนั้นเลย ซึ่งจะแตกต่างกับแต่ก่อนมาก
คือวิดีโอมันมีทั้งภาพและเสียง เสียงพากย์ เสียงเพลง เสียงบรรยายเนี่ย มันให้อารมณ์ในการที่เขาดูแล้วเขาจะคล้อยตามได้ และที่สำคัญเนี่ยคือมันดูแป๊บเดียวไม่กี่นาทีก็จบแล้วนะครับ เวลาที่เราได้อะไรที่มันเป็นเทคเป็นหนังสือมาเนี่ย เรามักจะวางเอาไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นวิดีโอเนี่ยเราสามารถดูได้เลยตอนไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งนี้คือสิ่งที่ซีเรียสอันหนึ่งที่เราจะต้องมานั่งคิดเลยว่าวิดีโออะไรล่ะที่จะช่วยให้เซลล์ของเราเนี่ยจบงานขายได้อย่างง่ายๆนะครับ เซลล์เป็นด่านหน้าในการที่จะต้องเหมือนเป็นนักรบให้เราในสนามรบเลยนะครับ ติดตามเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างสื่อในงานขายนะครับ ได้ที่ทาง Channel ที่ท่านได้ดูอยู่เนี่ยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดถูกใจไว้นะครับ เวลามีคลิปจะเตือนท่านขึ้นมาทำให้ท่านไม่พลาดในคลิปต่างๆนะครับ ที่นำเสนอ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ